สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการย่อย Earnings Call โดยย่อยข่าวหุ้น E P ที่ ยี่สิบห้า แหล่งรวมเรื่องหุ้นย่อยง่าย สไตล์สนุกสนาน ผมพี่กระทิงเจ้าเก่าครับ
และดิฉันน้องหมีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องราวของยักษ์ใหญ่ค้าปลีกแบบคลังสินค้าที่ทุกคนต้องรู้จัก Costco Wholesale Corporation กับผลประกอบการไตรมาส สาม ปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า ที่เพิ่งประกาศไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า นี้เองค่ะพี่กระทิง บอกเลยว่ามีเรื่องให้ว้าวเพียบ
ใช่เลยน้องหมี เปิดมาคุณแกรี่มิลาชิป C F O ของ Costco ก็มาพร้อมข่าวดีเลยนะ แม้ว่าคุณรอนวาคริส ซึ่งน่าจะเป็น C E O หรือผู้บริหารระดับสูง จะมาแค่ให้คอมเมนต์เปิดนิดหน่อย แต่เนื้อหาก็เข้มข้นมาก เขาบอกว่าไตรมาสนี้ Costco ทำผลงานได้แข็งแกร่งมาก แม้เศรษฐกิจโลกจะยังดูปั่นป่วนอยู่ตาม
แข็งแกร่งขนาดไหนคะพี่กระทิง เล่ามาเลยค่ะ อยากรู้แล้ว
จัดไป กำไรสุทธิ Net Income ในไตรมาส สาม พุ่งไปที่ หนึ่งจุดเก้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็น สี่จุดสองแปด ดอลลาร์ต่อหุ้น เพิ่มขึ้นมากกว่า สิบสามเปอร์เซ็นต์เทียบกับปีที่แล้ว นี่ขนาดโดนผลกระทบจาก LIFO Charge ไป ร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์ และค่าใช้จ่ายเรื่องวันหยุดพนักงานเพิ่มอีก สี่สิบ ล้านดอลลาร์นะเนี่ย แถมค่าเงินก็ไม่ค่อยเป็นใจอีกต่างหาก กระทบไป สามสิบห้า ล้านดอลลาร์ หรือ แปด เซนต์ต่อหุ้นเลยนะ
โอ้โห หักลบกลบหนี้แล้วยังกำไรพุ่งขนาดนี้ ไม่ธรรมดาจริง ๆ ค่ะ แล้วยอดขายล่ะคะ
ยอดขายสุทธิ Net Sales ก็ไม่น้อยหน้าครับ อยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดเก้าหก พันล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์จากปีก่อน ถ้าดูยอดขายสาขาเดิม Comparable Sales ทั่วโลกโต ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์หรือถ้าไม่รวมผลกระทบจากราคาน้ำมันกับค่าเงิน ก็โตถึง แปดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว โดยเฉพาะในสหรัฐโต หกจุดหกเปอร์เซ็นต์หรือแบบปรับแล้วก็ เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์จี๊ดจ๊าดมาก
ลูกค้ายังคงแห่กันไปช้อปปิ้งที่ Costco เยอะเหมือนเดิมเลยสิคะแบบนี้
แน่นอน traffic หรือความถี่ในการมาซื้อของเพิ่มขึ้น ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ทั่วโลก และในสหรัฐเพิ่ม ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ถึงแม้ว่ายอดซื้อต่อบิล average transaction จะดูเพิ่มขึ้นนิดหน่อยแค่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ทั่วโลก แต่ถ้าตัดเรื่องราคาน้ำมันกับค่าเงินออกไป ก็เพิ่มขึ้น สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ทั่วโลกเลยนะ แสดงว่าคนมาบ่อยขึ้น และซื้อเยอะขึ้นจริง ๆ
มาถึงรายได้ที่หลายคนอยากรู้ค่ะ รายได้จากค่าสมาชิก Membership Fee Income เป็นยังไงบ้างคะ มีข่าวดีเรื่องขึ้นค่าสมาชิกหรือยังเอ่ยทำเสียงลุ้น
<laughs> ใจเย็นๆน้องหมี เรื่องขึ้นค่าสมาชิกยังไม่มีประกาศนะ แต่รายได้จากค่าสมาชิกในไตรมาสนี้ก็สวยงามครับ อยู่ที่ สองสี่ พันล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้น สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว ถ้าไม่รวมผลกระทบค่าเงินก็โต สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์โดยการขึ้นค่าสมาชิกครั้งก่อน มีผลประมาณ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ของรายได้ค่าสมาชิกในไตรมาสนี้ครับ
แล้วอัตราการต่ออายุสมาชิกล่ะคะ ยังเหนียวแน่นไหม
อัตราการต่ออายุในสหรัฐและแคนาดายังสูงปรี๊ดที่ เก้าสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ส่วนทั่วโลกอยู่ที่ เก้าสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ครับ อาจจะลดลงนิดหน่อยจากไตรมาสก่อน แต่ก็เพราะกลุ่มสมาชิกใหม่ที่ได้มาจากโปรโมชั่นคูปอง และการสมัครออนไลน์ เริ่มเข้ามาในรอบการคำนวณ ซึ่งกลุ่มนี้มักจะมีอัตราการต่ออายุน้อยกว่านิดหน่อย แต่โดยรวมถือว่ายังแข็งแกร่งมากครับ ตอนนี้ Costco มีสมาชิกรวมแบบครัวเรือน Paid Household Members ถึง เจ็ดสิบเก้าจุดหก ล้านคน เพิ่มขึ้น หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์และผู้ถือบัตรทั้งหมด ร้อยสี่สิบสองจุดแปด ล้านคน เพิ่มขึ้น หกจุดหกเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ว้าว ฐานสมาชิกยังแน่นปึก แล้วกำไรขั้นต้น gross margin ล่ะคะ ดีขึ้นไหมคะ
ดีขึ้นครับ อัตรากำไรขั้นต้นโดยรวมเพิ่มขึ้น สี่สิบเอ็ด basis points เป็น สิบเอ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์หรือถ้าไม่รวมผลจากราคาน้ำมัน ก็เพิ่มขึ้น ยี่สิบเก้า basis points ส่วนสำคัญที่ทำให้ margin ดีขึ้น มาจากกลุ่มสินค้า Fresh ครับ ที่ยอดขายดีมากจนช่วยลดต้นทุนค่าแรงและของเสียได้เยอะเลย แถมต้นทุนวัตถุดิบสำคัญสำคัญๆอย่างผลิตภัณฑ์นม เนย ไข่ และน้ำมันมะกอกก็ลดลงด้วย อย่างครัวซองนี่ Costco เขาตรึงราคาไว้ตอนเนยแพง พอตอนนี้เนยถูกลง margin ก็เลยดีขึ้น แถมยังลดราคาให้สมาชิกได้อีก พวกไข่กับเนยก็ลดราคาให้สมาชิกได้ประมาณ เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
สุดยอดเลยค่ะ ลดราคาให้ลูกค้าแล้ว margin ยังดีขึ้นได้อีก แล้วค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร เอส จี แอนด์ เอ เป็นยังไงบ้างคะ
ควบคุมได้ดีครับ อยู่ที่ เก้าจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ของยอดขาย เทียบกับ แปดจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ของปีก่อน หลักๆ ก็มาจากค่าแรงพนักงานที่เพิ่มขึ้นตามข้อตกลงใหม่ แต่ก็ยังถือว่าบริหารจัดการได้ดีครับ เมื่อเทียบกับยอดขายที่เพิ่มขึ้น
มีอะไรน่าสนใจในกลุ่มสินค้าต่างๆ อีกบ้างไหมคะ เห็นว่าสินค้า non-food ก็ขายดีมาก
ใช่เลย กลุ่มสินค้า Fresh ยอดขายเทียบเคียง Comp Sales โตระดับ High Single Digits หรือประมาณ เจ็ดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์นำโดยกลุ่มเนื้อสัตว์ที่โตเป็นเลข สอง หลัก และผักผลไม้ก็ขายดีมาก ส่วนกลุ่ม Non-Foods ก็ Comp Sales โตระดับ High Single Digits เหมือนกัน พวกทองคำและเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดใหญ่ ของเล่น ของใช้ในบ้าน และของตกแต่งบ้านนี่โตเป็นเลข สอง หลักทุกตัวเลย แม้ว่าการเติบโตจะเริ่มชะลอลงบ้างเมื่อเทียบกับปีก่อน ที่มีการขายทองแท่งและบัตรของขวัญที่ดีมากเป็นพิเศษครับ
สินค้าแบรนด์ตัวเองอย่าง Kirkland Signature ยังคงเป็นพระเอกอยู่ไหมคะ
เป็นพระเอกเสมอครับ ยอดขาย Kirkland Signature ยังคงเติบโตแซงหน้ายอดขายโดยรวมของบริษัท โดยมีสัดส่วนยอดขายเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าสิบ basis points เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว Costco ยังคงพยายามย้ายฐานการผลิตสินค้า Kirkland Signature มาอยู่ในประเทศหรือภูมิภาคที่ขายสินค้าเหล่านั้นมากขึ้น เพื่อช่วยลดต้นทุนและผลกระทบจากภาษีศุลกากรด้วยครับ อย่างผลิตภัณฑ์ซักผ้า Kirkland Signature Ultra Clean ตอนนี้ก็ผลิตในเอเชียสำหรับคลังสินค้าในเอเชียแปซิฟิกทำให้ลดค่าขนส่ง และลดราคาให้สมาชิกในภูมิภาคนั้นได้ถึงประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
มีการเปิดตัวสินค้าใหม่ๆของ Kirkland Signature บ้างไหมคะ
ในไตรมาส สาม นี้มีการเปิดตัวสินค้าใหม่ของ Kirkland Signature กว่า สี่สิบ รายการเลยครับ ตั้งแต่มินิมัฟฟินไปจนถึงซี่โครงหมูรมควัน และสินค้าเสื้อผ้าใหม่ๆ อีกเพียบ สินค้าพวกนี้มักจะให้ความคุ้มค่ากว่าแบรนด์ดัง ๆ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในคุณภาพที่ทัดเทียมหรือดีกว่าด้วยซ้ำครับ
แล้วธุรกิจเสริมอื่นๆ ancillary businesses ล่ะคะ
กลุ่มร้านขายยาและร้านแว่นตาทำผลงานได้ดีสุดครับ Costco สามารถนำเสนอความคุ้มค่าให้สมาชิกในส่วนร้านแว่นตาได้มาก จากการที่มีห้องแลบผลิตเลนส์คุณภาพสูงของตัวเอง ควบคู่ไปกับการขายกรอบแว่นหลากหลายยี่ห้อในราคาที่ดี รวมถึงแบรนด์หรูด้วยครับ ส่วนยอดขายจากปั๊มน้ำมัน comp sales ติดลบเล็กน้อยเป็นเลข สอง หลัก เพราะราคาเฉลี่ยต่อแกลลอนลดลงครับ
พูดถึงเรื่องราคาสินค้า มีประเด็นเรื่องเงินเฟ้อกับภาษีศุลกากรที่น่าสนใจไหมคะ
ประเด็นนี้คุณแกรี่อธิบายค่อนข้างละเอียดเลยครับ เงินเฟ้อในกลุ่มสินค้า Fresh และ Food and Sundries ยังคงใกล้เคียงกับไตรมาสก่อน แต่ที่น่าสนใจคือกลุ่ม Non-Foods กลับมามีเงินเฟ้อระดับ Low Single Digits เป็นครั้งแรกในหลายไตรมาส โดยหลักๆ มาจากสินค้านำเข้าครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นสาเหตุหลักของ LIFO Charge มูลค่า ร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์ในไตรมาสนี้ ถ้าอัตราเงินเฟ้อปัจจุบันยังคงอยู่ถึงสิ้นปีงบประมาณ ก็อาจจะมี LIFO Charge เพิ่มอีก สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านดอลลาร์ในไตรมาส สี่ ครับ ส่วนเรื่อง tariff ทาง Costco ก็ทำงานอย่างใกล้ชิดกับซัพพลายเออร์เพื่อลดผลกระทบ โดยอาจจะมีการย้ายฐานการผลิตไปยังประเทศอื่น หรือการนำเข้าสินค้าบางอย่างมาก่อนเพื่อลดผลกระทบครับ อย่างช่วงที่มีความกังวลเรื่องภาษี ผู้ซื้อของ Costco ก็มีการสั่งซื้อสินค้าสำหรับฤดูร้อนเข้ามาเก็บไว้ก่อนเลยทำให้รักษาราคาไว้ได้ครับ
แล้วฝั่งดิจิทัลและอีคอมเมิร์ซล่ะคะ มีอะไรอัปเดตบ้าง ยอดขายยังโตดีอยู่ไหม
E-commerce Comp Sales โตถึง สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์หรือ สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ถ้าปรับผลกระทบจากค่าเงินออกไป Costco ยังคงพัฒนาเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่องเลยนะน้องหมี ล่าสุดก็มีการเปิดตัวบริการซื้อก่อนจ่ายทีหลัง Buy Now Pay Later ผ่านความร่วมมือกับ Affirm สำหรับสินค้าชิ้นใหญ่อย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าเฟอร์นิเจอร์ ซึ่งก็ได้รับการตอบรับที่ดีในเบื้องต้นครับ ในส่วนของ Personalization ก็มีการทำแคมเปญวันแม่แบบเจาะจงไปยังสมาชิกที่เคยซื้อของขวัญวันแม่ปีก่อน และเปิดตัวศูนย์รวมแนะนำสินค้าเฉพาะบุคคลด้วยครับ
Costco Next ที่เป็นเหมือน Marketplace ของเขาก็ยังไปได้สวยใช่ไหมคะ
ไปได้สวยมากครับ ยอดขายบน Costco Next ในไตรมาส สาม ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ เท่ากับยอดขายทั้งปีของปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะ แล้วก็ยังมีแผนจะเพิ่มผู้ขายรายใหม่ๆ เข้ามาอีกเพียบ ส่วนการขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ผ่าน Costco Logistics ก็เติบโตดีมาก มีจำนวนสินค้าที่จัดส่งเพิ่มขึ้นถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ในไตรมาสนี้เลยครับ
สุดท้ายนี้มีอะไรที่ Costco อยากจะฝากถึงนักลงทุนเป็นพิเศษไหมคะ
คุณรอนวาไครส์ย้ำว่าแม้สถานการณ์เศรษฐกิจและเรื่องภาษีจะยังไม่แน่นอน แต่ Costco ก็มั่นใจในความสามารถของทีมที่จะรับมือกับความท้าทาย และยังคงนำเสนอสินค้าคุณภาพดี ในราคาที่คุ้มค่าให้กับสมาชิกต่อไปครับ และผลประกอบการในช่วงที่ผ่านมาก็ยืนยันว่า ในยามที่ไม่แน่นอน คุณค่าที่ Costco มอบให้ยังคงโดนใจสมาชิกอย่างแข็งแกร่งเช่นเคย และเขาก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะลงทุนในราคา เพื่อสร้างความเติบโตให้กับธุรกิจต่อไปครับ
วันนี้ข้อมูลแน่นปึก แถมสนุกสนานสมกับเป็น Costco จริง ๆ ค่ะพี่กระทิง
ใช่แล้วครับสำหรับคุณผู้ฟังที่สนใจลงทุนใน Costco ก็อย่าลืมนำข้อมูลเหล่านี้ไปประกอบการพิจารณา และศึกษาเพิ่มเติมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ย่อย Earnings โดยย่อยข่าวหุ้น E P ที่ ยี่สิบห้า ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ
พบกันใหม่ใน E P หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ